โอ้สามสิบปลายสกินครับสามปลายจะเข้านั่งมานี่เป็นสองสามชั่วโมงแล้ว หาซีและซีหาบ่มีอาการเลยลองลองลดระยะขั้นลงเบิ่งเหลือสามหก ลองเบิ่งสามหกครับ สี่หาหาสี่บ่กินเลย มีอาการแบบป๊อกๆแป๊กๆลองลดระยะลงเบิ่ง เหลือสามหกเบิ่ง เอาลองสามหกสิเป็นแนวไหน เอ้าหาสี่หายปะ ทุนหาย มันบ่กินมันบ่เห็นทุนเลย แต่ว่าหาสี่ก็จะลองย้อนไปเบิ่งครับแซ่ไว้ อู้สามหกไปเลยครับ ปลากินไก่ปะ ข้าตะปันเหยื่อตัวนี้ อ่าคือแล้วคือแล้ว ปลากินระยะไกลครับ อ่ารอลุ้นกันรอลุ้นกัน มีช็อตให้หน้าเบิ่งบ่ครับ สามหกมีอาการ คือปลาถึงเขาวะ อืมเอาไปเว้ย ไม่เฝ้าไม่เฝ้าแค่นี้ก่อน ลองเสียหาซีไว้บ้างครับ สามหกมีอาการครับ ถิ่มลงต่อได้ปะ ไปแล้วครับโอ้โห ไปแล้วครับมาแล้วครับ ปลาอะไร หางแดงครับ มาแล้วครับมาแล้วครับกระปุด ปลาถึงเขาหรือเปล่า นั่งมันอยู่ประมาณสามชั่วโมงครับมาแล้วครับ เบิ่งหาซีเบิ่ง แต่ว่าหาซีถึงมันไปก็มีอาการเลย ไอ้แม่น้ำมูลครับไปช่างปลาบ้านผู้สีเหมือนเดิมครับบริมาโดนเติบละเป็นเดือนนั่นละ นี่เวลาว่างก็มานั่งเรียนครับพ่อห้ามนักเรียน บ่ได้ปิ่งอยู่ไปจัก ไป ไปเรื่อยๆครับ แล้วมุมกล้องจะได้วะ หย่อนแสงไว้ มาซีพวกมีอาการเลย อืมโอ้ยเอ้ยย่อ ไม่กินเนี่ยนี่วะ ไปแล้วครับ เป็นระยะไกลครับ ไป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  พึ่งนะครับจะพึ่งนะครับ กินสามหกเว้ย กินสามหกแล้ว แรงจัดแรงจัดตัวเล็กๆก็แรงนะเนี่ย มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว นะสวยๆอยู่ไว้ตัวนี้ สวยๆครับตัวนี้ครับ โอ้ มันกินหัวอาหารอิ่มจนเป็นแนวไหนท้องขึ้นใหญ่เลย ท้องไข่เรื่องเลย แอนปัก อืมปลากินไก่วะ จะได้เก็บหาซีนะครับ เนี่ยนี่ สองเจ็ดครับสองเจ็ด สองเจ็ดโดนของครับ สวยเลยครับ สองเจ็ดทำงานครับสองเจ็ด เอ้ยเยอะเยอะเยอะ มามาลูกมา สองเจ็ดทำงานครับอ่างัดมาเลยครับ ยอย เฮ้ย เฮ้ย เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ปลาอะไรวะ สองเจ็ดทำงานนะครับ มีซกหรือเปล่า เนียน มาจักคือกันครับมาจักสื่อปลาคือกันปะ ครับใส่ปลาสองเจ็ดทำงานครับหมาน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  เดี๋ยวเป็นดึงขั้นไปเลย บริมัดเซฟจักขั้นเลยนี่ เฮ้ย ปลากินไก่วะ ถอนถอนแล้วครับสองเจ็ดเราสองเจ็ดเรานี่ปลาอะไรวะ ตัวใหญ่นะเนี่ย ตัวใหญ่นะ เก็บคันนี้ก่อนเก็บคันนี้ก่อน ตัวใหญ่นะครับ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ โอ้โห โอ้โห โอ้ยตัวใหญ่เลย เฮ้ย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  เฮ้ยเสร็จครับเสร็จ โอ้ แบบใหญ่ครับ ใช่หรอ อู้มาเบ็ดรุดพอดี สกาง สกางไง โอ้โห ไซส์ใหญ่เลยครับ แบบใหญ่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใหญ่เลย กินไก่เสย กินระยะสองเจ็ดนะครับ กินแบบนิ่มๆเลยครับ ไหลลงแบบสวยเลยตั้งไว้ซีขอให้ค่อยไหลลงปลื้ด ปลาใหญ่กินนิ่ม โมเมนต์สองเจ็ดตีไป เมตรนี่ครับ ขึ้นอยู่นี้เลยวะ คือไก่เลย ไปอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว นี่ไม่ต้องตักเลยครับ ตะเพียนหางแดงครับ ปลาหางแดงปลาหางแดง มาอีกแล้ว อืมสามหกผลงานเราวันนี้ครับ พอได้อยู่ครับ พอได้ปิ้ง ไปครับหมดเวลาแล้ว สีคืออยู่ครับ ใส่นี่ใส่ไงเลยครับ ไปเจอกันที่พี่นะครับ